สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมหอพักนะคะของนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยกลาสโกว์นะคะ เป็น Student Accommodation นะคะ ก็คือเป็นหอพักนักศึกษา แต่ว่าดำเนินการโดยเอกชนนะคะ ฉะนั้นในความรู้สึกก็คือราคาจะสูงไปนิดนึง แต่ว่าความสะดวกเนี่ยสะดวกมากนะคะ คือใกล้กับมหาวิทยาลัย สามารถเดินไป 10-15 นาทีนะคะ แล้วก็เดินไป City Center ได้ แต่การเดินทางเนี่ย นอกจากเดินแล้วก็คือนั่งรถบัสนะคะนั่งรถบัสหน้าใกล้กับที่พัก แต่ว่าถ้าเรื่องของ subway เวลาเดินอีกไปอีกประมาณ 10-15 นาทีเช่นกันนะคะ ฉะนั้นทางก็สะดวกระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงการเดินไปมหาวิทยาลัยเนี่ย ไปสะดวกนะคะ เดินทะลุจาก Kelvingrove Park ไปที่มหาวิทยาลัยไปใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะคะว่า Claremont House ที่เราอยู่นะคะเผื่อสนใจนะคะที่จะมาเรียน University of Glasgow ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาได้นะคะ ไปติดตามชมกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างไปเลยค่ะ อันนี้คือเป็นหอพักนะคะที่เราพักอยู่นะคะ เรียกว่าชื่อหอพัก Claremont House นะคะ เป็น Student Accommodation นะคะ ที่นี่ก็จะมีห้องออกกำลังกายด้วยนะคะ ห้องจิมด้วยนะคะ เผื่อใครชอบออกกำลังกายก็สามารถออกกำลังกายได้ที่ห้องนี้ค่ะ นี่ก็คือบริเวณข้างในนะคะ ห้องจิมนะคะ ที่หอพักของเราเองอยู่ที่ Claremont House ค่ะ เผื่อใครมาพักอยาก ถ้าใครกำลังมองหาที่พักที่มียิมด้วยที่นี่ก็ตอบโจทย์นะคะ อันนี้จะเป็นห้องซักรีดนะคะ ของหอพักค่ะ ก็จะมี2ตู้นะคะ ตู้ซัก2นะคะ แล้วก็ตู้อบ2นะคะ อันนี้คือตู้ซักผ้านะคะ2ตู้นะคะ แล้วเป็นลักษณะของ จ่ายทางแอปพลิเคชันนะคะ เพราะที่นี่ส่วนใหญ่เขาใช้แอปพลิเคชันหมด ส่วนข้างบน2อันนี้คือตู้อบนะคะ ก็จะต้องจ่ายแยกนะคะ ซักก็อีกรอบนึง แล้วก็พอเราจะอบก็ต้องจ่ายอีกรอบนึง ตอนนี้เหมือนขึ้นราคานิดนึงนะคะ นี่นะคะคือห้อง cinema นะคะ ห้องดูทีวี แต่จะรกไปนิดนึงนะคะ น่าจะมีนักศึกษาคนอื่นมาใช้แล้วไม่เก็บทำความสะอาดเนาะ ห้องเลยรกนิดนึง นี่ก็จะเป็นลักษณะของประตูห้องครัวที่เปิดออกไปนะคะ อันนี้คือห้องครัวนะคะที่ใช้ร่วมกันเนาะกับ flatmate ในห้องครัวที่สามารถนั่งดูทีวีได้นะคะ ปกติบางทีเราเบื่อๆเราก็มานั่งดู หนังดูละครดูซีรีส์ มีตู้เย็น1ตู้นะคะสำหรับใส่ของสดที่เราสามารถเอามาใส่ได้นะคะ ลักษณะตู้เย็นก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ข้างบนนะจะสำหรับใส่ ตู้เย็นเป็นตู้เย็นธรรมดานะคะ ใส่ผักผลไม้ใส่กับข้าวอะไรได้นะคะ มีเตาแก๊สอยู่4หัวนะคะ ก็ใช้ได้เต็มที่เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเตาอบนะคะ ที่เราสามารถใช้ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์น้ำนะคะ ก็ใช้ ก็จะมีทั้ง ตามปกติของที่นี่ก็คือจะมีน้ำ ร้อนกับน้ำเย็นตามปกตินะคะ อุปกรณ์หม้อนะคะ อุปกรณ์ทำครัวนะคะ เราก็เก็บไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีลิ้นชักสำหรับใส่ของนะคะ ที่เราสามารถใส่ได้ อันนี้เป็นตู้ built-in นะคะสำหรับเก็บของ ส่วนตู้เก็บของนี้เราเก็บของของเรานะคะ ก็มี กะปิน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มี เครื่องปรุงรสต่างๆนะคะ มีเส้นวุ้นเส้นมีข้าวนะคะ ก็ใส่ตู้นี้ไว้นะคะ
Most of the time, the word off isn't pronounced as off. I know, probably that's what you learnt in school. However, it's usually pronounced as off. That's because it's a function of your hands and you have a manual job, your hands will get rough. They will feel rough, meaning you obviously soft. They obviously soft and rough, like.
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของโซนอาบน้ำนะคะ ก็จะแบ่งโซนอาบน้ำไว้ตรงนี้นะคะ